ผมก็ไม่แม่นเห็นไหมมันไม่แม่น ฝันว่าเอ๊ะไอคนถูกหวย830เยอะ มันก็ออก ขึ้นแต้มหนึ่งเนาะ โอ้แล้วก็ไปให้391ดูสิมันก็
ขึ้นถูกตัวด้วยนะแต่ว่าประกบไม่ได้
มันผิดแต้มอะถือว่าไม่แม่นเท่าไหร่เนอะถือว่าไม่ถูก391แล้วก็จะตัวที่ผมชอบแล้วก็ไปฝันที่เลขที่ผมไม่ชอบคือ830มันก็ไม่ออกจริงๆไม่ไปออกเป็น093ผิดแต้มอะนะ500ล่ะ500ก็น่าคิด ถ้ามาบนศูนย์มาบนก็น่าจะเป็น ไม่เกิน500 100 900นะอยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้ นอกจากแบบเอาแบบคนจุกอกก็เอา03ตัว มันหลายปีแล้วไม่ได้ออก03ตัวนะ เอาได้อัดตัวต่ออาจจะมา2ตัว ไม่รู้เอาแบบนี้นะลูกผมจะเอาแบบนี้ เดี๋ยวจะพูดที่มาของ เอาแบบนี้เอานี่ละ ปีนักษัตรปีขานคือเลข3ปีเถาะคือเลข4ดาวมี5แฉกหัวแครอทกับกล่องมี2กล่องก็นาม9 0ที่เลือกมาเพราะสามเหลี่ยมทองคำ นะเขาเลือกมาขอเลือกมาตัวหนึ่ง ก็เท่าว่าเลขตัวเก่าอ่ะ <laughs> เอาแบบนี้เลยเนาะ เอาใครจะว่า920ก็แล้วแต่ได้หมดนะ เอานะ เนอะใครเห็นแล้วก็ดูเนอะแล้วใครจะไปแซกเดี๋ยวจะมีที่มาให้ดูว่า ผมจะเอาแบบเบ็ดเสร็จรวดเดียวเลยงวดนี้ไม่รออะไรอะ เดี๋ยวค่อย3ตัวบนค่อยว่ากันอีกทีนึง
อันนั้นไฮคลายแม็กอีกช่วงท้าย
เดี๋ยวจะมีใครแม็กท้ายๆอีกแต่ว่าเบื้องต้นเราไปอย่างนี้ก่อนเลย
ไปหาลอตเตอรี่ก่อน
หาลอตเตอรี่ไว้ก่อนเลยเพราะว่าอาจจะอั้นอะไรแบบนี้ เผื่อถูกรางวัลที่1งวดนี้สุรินทร์ถูก3ใบใช่ไหม อำเภอศรีนรงค์
สีขอ
2ใบ อำเภอเราเนี่ยอำเภอศรีขอถูก
หนึ่งใบต้มไผ่
สมไพใช่ไหม เมื่อไหร่จะมาตำบลยาง
คนที่ถูกผมเล่าฟังนิดนึงนะไปเกี่ยวหญ้าให้วัวขึ้นมาเฉยๆเองเขาก็เอามาให้
<laughs> พอเขามาส่งถึงบ้าน อันนั้นบุญเก่ากรรมเดิมเนี่ย
ไม่ได้คิดอะไรเลย
แกไม่ได้คิดอะไรเขามาส่งถึงบ้าน
แล้วหวยตัวนั้นเชื่อไว้ก่อนเลยนะไม่มีตังค์
อ๋อเชื่อด้วย
<laughs> เชื่อไว้ก่อนอีก
โอ้เป็นบุญเทวดาเขา
เขาให้เซ็นไว้อีก
ถึงเวลาเขาให้นี่ละเป็นเรื่องจริงเรื่องจริง เอา942ก็ได้นะจ๊ะแล้วแต่มุมมอง 925 ได้หรือจะหมอก25อีก
เงินเซ็นก็ได้เงินล้าน
ปีนั้นเราถูกเลขละเมอ725งวดนี้อาจจะ ก็อยู่ในเป้าอยู่ผมยังไม่พูดอะไรมากหรอกผมปล่อยนี้ไปก่อนแล้วบนเดี๋ยวเราจะมีเทคนิคอีกนิดหน่อยทีนี้เรามาดู จะอธิบายเยอะหรือเปล่างวดนี้ หรือว่าอธิบายวันหลังเนาะเราจะบอกไปก่อนเนาะ
ใช่ครับอันนี้คุยไปเปิดก่อน
สำหรับเรื่องสามเหลี่ยมทองคำอ่ะผมยังไม่อธิบายนะ แต่เราจะแยกส่วนไม่ให้มองให้คิดดีกว่าเนาะ
ให้ดูบนล่างไปก่อน
เดี๋ยวสามเหลี่ยมทองคำที่มาของเขาเนาะ จะให้ดูที่มาก่อนแล้วเราจะเขียนไว้ให้
เดี๋ยวจะสับสน
เดี๋ยวจะงงเพราะว่าเรา วันนี้สามเหลี่ยมผมสัญญาว่าต้องมา คือเลขเก่านั่นละ มีสามเหลี่ยมนะงวดนี้แปลกอยู่ แต่สามเหลี่ยมก็เหมือนบัวล้อมคอก <laughs> มันไม่มีตัวเลขอะไรทุกครั้งมันมาก็เป็นเลขตัวเก่าๆเดิมๆที่มาของสามเหลี่ยมผมยังไม่อธิบายเนอะเดี๋ยววันหลังผมอธิบายแต่ว่างวดนี้ผมสัญญาว่าสามเหลี่ยมนี้ก็จะมาบางคนยังไม่เข้าใจโทรมาถามก็แนะนำอยู่ประมาณนี้ นะครับก็ให้ดู สามเหลี่ยมทั้งปีมานี่นะสามเหลี่ยมนี่
ปีหนึ่งจะมี5 ครั้ง
ตั้งแต่ต้นปี นี่ งวดนี้ปีครั้งสุดท้ายของปีนี้ นี่เนอะสามเหลี่ยม คือหวยออกมาสองงวดเราก็วางสามเหลี่ยมปั๊บ แต่ผมแนะนิดๆว่า งวดก่อนนู้นออกบนนะ งวดก่อนนู้นออกล่างนะงวดนี้ออกล่าง14งวดนี้ออกบนคือ06เนี่ย06งวดนี้ก็ออกล่าง00เนอะแบบนี้นะบอก กระป๋องบ้าหวยครับบ้าเลยล่ะบ้าสุดๆแบบนี้เลขล่างก็อยู่ในสามเหลี่ยมนี้เนอะ บอกไว้ก่อน สวยไม่สวยก็ต้องซื้อเนอะ เพราะว่าตามผลงานที่เราเคยคุยมาไว้เราสัญญาว่า เขียนให้ดูอีกรอบบางสามเหลี่ยมแบบมองมุมไม่ง่ายๆเอาแบบนี้เลย สามเหลี่ยม แต่น่าจะเป็นเลขล่างนะ มุมมองผม ถ้ามาบนก็ปราบธรณีเลยจ้ะ
ตัวเดิม
นะแปลให้ฟังแล้วล่ะเอาหมดเบ็ดเสร็จเลยนะ แต่ที่มาของสามเหลี่ยมจะแนะวิธีว่าคิดยังไงยังไงก็
เอ้า
ถ้าใครแคปตัวนี้ได้
มันจะไม่มาตัวเดิมเหรอ
ก็ตัวเดิมอะ
เหมือน106อ่ะ
ก็นี่อ่ะ จะอธิบายเดี๋ยวอธิบายวันหลังเดี๋ยวจะมัน <laughs> อันให้ดูใครแคปได้ที่เคยเข้าใจเรื่องสามเหลี่ยมแล้วก็ นี่ละดูแผ่นนี้แล้วก็ไปนั่งคิดเอา แล้วจะรู้โจทย์ว่าคืออะไรพยายามเปรียบเทียบดู แคปเอาเนอร์แคปเอาเนอร์ หรือใครมีข้อมูลแล้วก็ตีตามผมนี่แหละตาตีเส้นแล้วก็ เอาตามนี้ ก็เลขตัวเก่าวันนี้ตัวเก่าอีก
อืม
ทีนี้ก็ มาพูดเรื่อง ฝัน นะทุกอย่างมันก็เป็นการคิดการค้นคว้าของเราเองอะ ถามว่าถูกไหมไม่รู้นะ แต่พักนี้ก็รู้สึกว่าจะผิดแต้มอะไรอยู่ประมาณนี้ก็หัดเดินดู ก็ลองไปจับเอาเนอะแล้วก็พยายามดูแปรปกเป็นเมนไว้ก่อน รอลงวันที่29ผมไม่ถูกเลยครับผมไม่ถูก ปลายปีแล้วก็ เราก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรนะก็พยายามแล้วล่ะ บางครั้งก็อยู่กับหลายสิ่งหลายอย่าง นะครับอันนี้ก็แปลให้แล้วแนวทางเราก็มอบให้หมดแล้วนะครับ หมดไส้หมดพุงเลยนะครับ <laughs> นะครับอยู่ประมาณนี้เนาะเอา
จ้ะ
คงไม่มีอะไรนะวันนี้ยังไม่คุยเยอะหรอก นะครับ นะวันนี้ก็เอาขนาดนี้ก่อนเนาะแปลปกก็แปลให้เรียบร้อยไล่ว่าที่มาที่ไปของตัวเลขมายังไงผมก็ไล่ให้หมดแล้วเนาะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
โอเคนะครับโอ้วันนี้ก็800กว่าคนโอเคจ้ะ
โอเค
แต่ขอบคุณมากที่ติดตาม
จ้ะ
ชมแล้วฟังผมโม้เนาะที่โม้เรื่องเลข
ค่ะ
พันแท้พัน
นะ
เออ
ปลอม
ฟันแท้ฟันปลอมหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปไล่ ผมกำลังไล่หลักแสนต่อเนื่องไปอีก แต่ว่าก็ ฝันว่าใส่ต่างหูแล้วเลือดพุ่งออกใส่นะใส่ อ๋อแล้วต่างหูก็ต้องเป็นเกี่ยวกับเลือดน่าจะมีศูนย์อีก
อืม
มะม่วง2ลูกเบื้องต้นเราก็ตี00อยู่แล้วล่ะ จ้าโอเคเนาะจ้าจ้าหวัดดี
จ้ะ
ครับ
จ้า เดี๋ยวแต่ของจริงยังไม่เห็นนะว่าจะไปที่ขอก็ไม่ได้ไป ตามหลักแอดเกณฑ์น่าจะไปที่ขอก่อนเนาะก็ดีเหมือนกัน
เจอวันหยุด
แล้วค่อยมาได้ลอตเตอรี่มาสักใบก่อน แต่ก็ได้เห็นรูปแล้วล่ะก็ตามคาดเราไว้อะ คาดการณ์ว่าถ้าเขามาทั้งเสือทั้งกระต่ายก็ ก็ตามแบบเบอร์ตามนั้นเลยล่ะ ถ้าคาดการณ์ว่าถูก ถึงว่าหน้าก็น่าจะมีกระต่ายตัวเดียวเนาะ
อืม
อย่างตอนรับปีใหม่ก็น่าจะมีแค่กระต่ายตัวเดียวกับลูกโป่งอะไรแบบนี้งวดหน้า ใส่หมวกอะไรแบบนี้ล่ะปีใหม่นะ แต่ปีเก่านี้ก็น่าจะส่งท้าย ปีขาน กับกระต่ายก็นี่ให้ดูรูปเห็นไหม น่าจะพอชัดอยู่มั้ยชัดอยู่เนาะ นะครับนี่นะรูปดูชัดๆส่งท้ายปีเก่า
รูปมาไว
ยังไม่ได้เขียนต้อนรับปีใหม่นะ
อืม ต้องฟังดีๆนะส่งท้ายปีเก่า
วันที่ 31นะเขียนตัวเลขเขาให้มา3กับ1งวดที่แล้วมาทั้ง2ตัวเลย1กับ0แต่ว่า แยกบนแยกล่างเนาะ
ครับ
โอ้อยู่บนตัวหนึ่งอยู่ล่างตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ใช่
ไม่ได้ฟังลุงป๋อง ไม่อะไรไม่แล้วใจ
ไม่เร้าใจ
ไม่เราจะอ๋อหรือยังไงไม่อะไร อ๋อได้93อยู่อันนี้
อืม
ก็บอกเบื้องต้นเลยเอาแบบง่ายๆเราไม่ต้องอ้อมค้อมหรอก ปีนักษัตริย์นะ ผมนี่เกิดคนเกิดปีเถาะ ชวดฉลูขานเถาะขานก็3นี่เบื้องต้นนะตัวนี้น่าจะ ฮอตน่า จะปิดนะ ขานก็3กระต่ายนะปีกระต่ายปีเถาะก็4เบื้องต้น3 4อ่ะ ตัวนี้น่าจะ
เต็ม
เต็ม มีลอตเตอรี่รีบหาเลย3 4อ่ะ ก็กล่องไม่4ก็9มันมีวัดกันตรงที่ริบบิ้นน่ะ ริบบิ้นมีอันเดียว ดาวเขาก็มีอยู่3นะดาว5แฉกด้วย แปลกนะวาดรูปดาวต้องวาดเป็น5แฉก นะ ก็นี่แหละแล้วก็จะมีหัวแครอทอยู่2หัว นี่มันก็อยู่ประมาณนี้ถ้าดูตามรูปภาพก็เราเดาไว้แล้วว่าน่าจะเป็นรูปนี้ ตัวเลขก็น่าจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากเราจะเปลี่ยนอะไร เมื่อกี้แล้วเราเปลี่ยนเอาอะไรนะ
เอาห้า
เอาห้าใส่แทนเก้า
เอา1กับ0ใช่ไหม
ใช่
วันนั้นเราเขียน9กับ0เนาะ
ใช่
แล้วมาเอา1กับ0ก็มาทั้ง2ตัวแต่ว่าเราไปเปลี่ยน5ออกวันนี้น่าจะ เปลี่ยนเอา1ออกสักตัวหนึ่งพอมั้ง ตรงนั้นเหมือนเดิม พอสามเหลี่ยมนี้จะพูดนะสามเหลี่ยมทองคำเดี๋ยวพูดต่อ หลังจากแปลปกแล้วน่าจะแปลเลยเนาะเอาแปลเลยดีกว่า
ใช่
แปลเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะไล่ไปเลยว่าเราจะวางอะไรเป็นอะไร ส่งท้ายปีเก่าก็ เสือน่าจะเด่นอยู่นะแต่ว่า
อันนี้เราแปลพร้อม ปกจริงเหรอ
เอาเลยเอาเลยไม่ต้องไปรอ เพราะเราพูดไปแล้วไว้แล้ว ไม่รอปกจริงเพราะเราคาดการณ์ไว้หมดแล้ว เราจะต้องเป็นรูปกระต่ายกับเสือ เอาได้แล้วแต่นะ ทุกอย่างได้หมดเดี๋ยวผมก็เอาเหมือนเก่าเลยไม่ได้เปลี่ยนอะไรออกเยอะหรอก ก็จะไล่ไปดูนะ แต่ว่าทางรูปถ้าดูดีๆก็เสืออยู่ซ้ายมือเนาะ กระต่ายอยู่ขวามืออยู่ในกล่องด้วย กล่องสองกล่องนี่น่าจะเบิ้ลหรือเปล่าอันนี้ค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่ง <laughs> พอแปลเลยไปรุ่นใจร้อน